พอสอจีนกัดอีลูกยางๆกลมๆเนี้ยจากหน้าเบี้ยวๆบูดๆนะคะ กัดทุกวันเนี่ยปรากฏว่าหน้าเป๊ะเวอร์ยังกับไปศัลยกรรมมาเลยค่ะทิวลิปเห็นคลิปนี้คือตกใจมากหน้ายังกับคนละคนเลยค่ะทุกคนจากคลิปแล้วทิวลิปก็อยากหน้าเป๊ะเหมือนเขาบ้างค่ะ
ทิวลิป ดู
แต่ของจริงจะดีหรือจะแย่เดี๋ยวทิวลิปจะสอยมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะจัดส่งอย่างรวดเร็วมากหนึ่งชิ้นค่าตัวแบงค์เขียวหกใบทิวลิปสอยมาทั้งหมดสี่ชิ้นค่ะเพราะว่าอยากหน้าเป๊ะมีให้เลือกทั้งหมดสองสีนะคะเดี๋ยวทิวลิปจะรีวิวให้ดูทั้งหมดสองสีเลยค่ะเผื่อเป็นทางเลือกของ เอฟ ซี ด้วยอันนี้จะเป็นสีดำนะคะแล้วเขาจะแถมสายคล้องคอมาด้วยค่ะเพื่อความสะดวกสบายอ่ะอันนี้สีฟ้านะคะหนึ่งวันเนี่ยทิวลิปจะพงาบพงาบแบบเนี้ยประมาณห้าสิบครั้งค่ะงาพงาบอยู่ประมาณสามสิบครั้งนะคะไม่ได้รู้สึกอะไรแต่ครั้งที่สี่สิบเกือบห้าสิบเนี่ยปวดปวดกรามอ่ะเหมือนเราได้บริหารปากบริหารกรามนะคะทุกคนทิวลิปก็มีความรู้สึกว่าได้ผ่อนคลายด้วยค่ะ
ค่ะ และ นี่
ทำไปเลยแบบนี้ทุกวันนะคะห้าสิบครั้งว่างๆอยู่ทิวลิปก็จะมาพงาบพงาบแบบนี้ละค่ะทุกครั้งก็จะปวดกรามค่ะอันนี้วันที่ห้านะคะทิวลิปมีความรู้สึกว่าเออหน้ามันโอเคขึ้นนะแต่มันก็ไม่ได้ถึงขั้นเหมือนต้นคลิปอะค่ะทุกคนส่วนตัวทิวลิปมีความรู้สึกว่าชอบนะคะมันไม่ได้เป๊ะอะไรมากมายแต่มันได้บริหารปากบริหารกรามเราอะกัดทิวลิปหย่อนไว้ให้ที่เดิมนะคะ
ว่าง ทุก พิ